สวัสดีครับต้องคิวแสนดีครับ เนี่ยครับ ไต่พัดลมแล้วครับ พัดลมเป่าหม้อน้ำครับไต่แล้ว มันพัดลมเป่าหม้อน้ำกับหม้อออย ไต่แล้วครับ ขันน็อตเรียบร้อยครับ อันนี้เป็น ปั๊ม ปั่นท่อตรงข้าวครับ ครับปั๊มปั่นท่อตรงข้าว ตัวใหม่ครับที่ตัวใหม่เอี่ยมเลย นี่ยังไม่ไต่ครับ ตอดเอาไว้ครับ เป็นพัดลมใหม่ครับพัดลมใหม่ครับ พัดลมซื้อมาใหม่เอี่ยมเลยก็ไต่เลยครับ พัดลมที่เป่าหม้อน้ำกับหม้อออย ไต่เรียบร้อยแล้ว ไต่ปั๊มก็เดินใหม่ครับไต่ปั๊มเดินใหม่ ลูกเตะก็ไต่แล้วครับ เป่าลอยเป่าลอย เป็นลูกเตะ ใหม่ ลูกเตะเอาไว้ไต่พานไต่ปานตู้ ตุ๊กอันนี้เป็นลูกเตะของเครื่องครับลูกเตะของเครื่อง ไต่แล้วครับไต่แล้ว เรียบร้อยแล้วไต่เรียบร้อยแล้วครับ ต่อไอดีก็ทำใหม่ครับต่อไอดี ทำใหม่ ลูกเตะก็ไต่ใหม่ลูกเตะ ทำใหม่ทั้งคัน เป่าปั๊มก็ถอดออกก่อนครับเป่าปั๊ม นี่เป็นเป่าปั๊มครับถอดออกก่อน ค่อยไต่ที่หลังครับ นี่ไต่ต่ออันเลยครับ ลูกเตะครับลูกเตะปั่นข้าวออกครับ เตะปั่นข้าวออก นี่เป็นลูกเตะ ตำใหม่ครับตำใหม่ทั้งคันแล้วลูกเตะ หน้ากากไต่แล้วครับหน้ากาก แจ๋วแล้วหน้ากากครับไต่แล้ว เนี่ยครับ ทำหน้ากากใหม่ครับหน้ากากใหม่ อันนี้เป็นหน้ากากแมวครับหน้ากากแมว ทำใหม่ครับทำใหม่ ทำเสร็จก็ยกขึ้นนะครับ ครับยกมา ไต่เลยครับ หน้ากากแมวโคตรเท่เลยครับหน้ากาก อันนี้ก็ไต่คอนโทรลครับ ไต่คอนโทรลยังตำอยู่ครับ
กำลังทำฝาครอบลูกตู้
ยังตำฝาครอบลูกตู้ครับ ไหนฝาครอบอยู่ไหน
ฝาครอบกำลังสร้างอยู่
ยังทางอยู่ครับ
ตอนนี้ไฟดับ
ไฟดับครับไฟดับ
ได้แค่นี้ละ
ได้แค่นี้ครับทำได้แค่นี้แหละ
ตรงนี้ นู่นละ
ทำฝาปิดตู้ใหม่ก็ ทำระบบ control ใหม่ นะครับระบบ control อันนี้เป็น control ข้างครับไม่ได้ control กลางครับ control ข้าง control กลางกลับง่ายครับ control ข้าง control กลางก็กลับง่ายแบบหนึ่งครับ control กลางครับกลับง่ายแบบหนึ่ง นี่เป็น control ข้างครับ โอ้อะไรเครื่องยนต์เต็มเลยครับ โอ้แจ๋วเลยครับ ตรงล่างสวยงามมากเลยตรงล่าง ประมาณนี้ครับ ให้ดูคร่าวๆครับ คันนี้เกือบเต็มตำบูนนะครับ อีกไม่กี่วันก็ได้จวดแล้วครับ อากาศก็ไต่แล้วนะครับ สายกลโตนก็ขึ้นแล้วไต่แล้ว เหลือหม้อน้ำเหลือหม้อออย ไม่เอาขึ้น ประมาณนี้ครับ ค่อยดูคลิปหน้าครับ คลิปนี้ต้องลาทุกคนไปก่อนครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้คิวแสนดีนะครับ ต้องลาทุกคนไปก่อนครับ สวัสดีครับ